ให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยเข้าท่วมพื้นที่หมู่สี่หมู่ห้าและหมู่เก้าตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้ำเข้าท่วมในพื้นที่วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับแรกเริ่มท่วมในพื้นที่เพียงแค่นาแล้วก็ไร่แต่ว่าระดับน้ำในแม่น้ำน้อยเริ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองครับจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำท่วมข้ามถนนในซอยวัดประดู่และบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนแต่ส่วนใหญ่นะครับบ้านเรือนเป็นอาคารยกสูงมีใต้ถุนทำให้ยังสามารถอาศัยอยู่ได้ครับ
น้ำท่วมเยอะเลยครับท่วมท่วมบ้านถึงบ้านแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ที่บ้าน
โอ้โหลำบากมากเลยค่ะต้องพายเรือออกมาค่ะลำบากพายต้องพายเรือเข้าบ้านนะคะเหนื่อย
เรามาซื้อของเราจะไปที่อยุธยากันอำเภอเสนามาซื้อมาม่าปลากระป๋องนะครับ เพื่อไปให้กับชาวบ้านนะครับที่กำลังเดือดร้อนหรือ ได้รับผลกระทบกับน้ำท่วมนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเสนานะครับตอนนี้เราก็มาเอาของนะครับมาช่วยแจกน้ำท่วมนะครับก็ตอนนี้เขาว่าน้ำลึกประมาณสามเมตรนะครับ สามสี่ เมตรมิดหัวนะครับตอนนี้ก็กำลังพายเรือเข้าไปแจกของกันอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับออกมารับ ของแห้งด้วยครับผม น้ำท่วมเวลาจะออกไปข้างนอกออกไงครับพายเรือ
พายเรือออกไป
โอ้
ป้า อ้วนล้มไม่ค่อยไหวแล้วเรือ
โห
บ้านเด็กก็พายออก
อันนี้อันนี้มีเข้าไปถึงในบ้านบ้างไหม ไม่ไม่ถึงบ้านใช่ไหม ก็คือจะสุดแค่นี้ใช่ไหมครับโอเคครับผมครับครับครับสวัสดีครับ ไม่ต้องแกะให้พี่ไว้หมดเลย อ่ะ นี่ครับครับ อยู่กับลูกครับอยู่กันกี่คนครับโอ้ครับ สามคนนะครับครับ นี่อยู่กันกี่คนครับเนี่ยอยู่กันสองคนนะครับอ๋อน
มครับนม
เคยท่วมถึงข้างบนด้วย โอ้ถ้าท่วมถึงข้างบนแล้วนอนไหนอะพี่
ก็ไม่รู้ปีห้าสี่ป่ะคะบอกหลาย
โอ้โห
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจากทีมงานอั๋นโอกิ เอฟ ซี ครับมาแจกของให้พี่น้องทุกท่านนะครับก็รบกวนนะครับต่อแถวเว้นระยะห่างด้วยนะครับเข้ามาทีละครัวเรือนนะครับหยิบได้คนละชุดนะครับแบ่งๆให้พี่น้อง ทั่วๆกันนะครับ
ขอขอบคุณบริษัทอั๋นโอกินะครับที่มามอบของอุปโภคบริโภคให้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณเสี่ยอั๋นนะครับบริษัทอั๋นโอกินะครับที่มามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับตอนนี้น้ำก็ท่วมถือว่า ถือว่าขั้นวิกฤตแล้วล่ะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะทีมงานนะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
นะครับลุง
ครับครับครับ
นะครับถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ